องค์บากกับการตามหาเซียนพระที่ไปไกลระดับโลก ถ้าให้พูดถึงหนังไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก อย่าเชื่อว่าคงมีหลายคนที่นึกถึงหนังเรื่ององค์บากเรื่องนี้กันใช่ไหมครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างชื่อให้กับคนไทยเราเลยก็ว่าได้ ที่ฝีมือการทำหนังของคนไทยเราเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติอื่น แถมหนังเรื่องนี้ยังเป็นหนังที่แจ้งเกิดให้กับพี่จาพนมของเราอีกด้วย ซึ่งเนื้อเรื่องของหนังเรื่ององค์บากนี้จะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาต้องออกไปตามหาเซียนพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านที่ถูกขโมยไป ในหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นฉากบู๊แอคชั่นจากพี่จาพนมของเราที่ในตอนนั้นพี่จาของเรากำลังเฟี้ยวๆอยู่เลยก็ว่าได้ แถมเรายังจะได้เห็นฉากฮาๆจากพี่หม่ำจ๊กมกอีกด้วย บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ทั้งมันทั้งฮารสชาติครบรสแน่นอนครับ เป็นอีกหนึ่งหนังเก่าที่ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลยครับเรื่องนี้